แจกค่ะ แจกค่ะ หลังเลิก หลังเลิกงานนะคะ หลังเต้ยลา อุ๊ย ทันบ่ค่ะ ทันบ่ <laughs> แจกค่ะ แจกแจกแจกพี่แอนกับพี่บอยนะคะ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ทีมงานพี่ๆคอนวอยนะคะ ค่ะ หลังจากได้ตังค์ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะคะ <laughs> หลังจากได้ตังค์ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยนะคะ กำลังใจค่ะ กำลังใจในการทำงานทุกๆมื้อ ทุกๆคน ทุกๆหน้าที่ก็เมื่อยคือกันเบิด เมื่อย แต่ว่าพี่ พี่ พี่บอยก็ให้กำลังใจหรือว่ามีขวัญน้ำใจให้สู้งานต่อไปนะคะ สู้ อันนี้ยังบ่ทันได้ครึ่งทางฤดูกาลเลยค่ะ
รถดำมาเด้อรถดำมาเด้อ มามา
รถดำมา รถดำ
รถมิซู รถมิซูบิชิแม่มาแม่
พ่อมาแม่
ยาวยาวมาทีมงานมาเร็ว
พ่อ <laughs>
บิวตี้บิวตี้มานะพยาเออรอนบิวตี้
อิหยัง ผู้ใด
อาจารย์ มา
แจกเลยแจกเลย
ทำอะไรอยู่วะน่ะ
แจกเลย
เดินทางได้แล้วไกลมากเลยนะวันนี้
แจกเลย
แม่แล้วน่าจะของบ่ได้ครับเนาะบ่ซีเรียสแล้ว
เอามา มา เอามาถาวเงิน
ถามเงินยังจะบ่แม่นคอนวอย
ข่อยแม่นอยู่ เบิ่งสันข่อยก่อน
จะยกเหล็กอยู่บ่
ยกแล้วเนาะ <laughs> อุ้ย อากาศเย็น โอ้โห ได้แล้ว ก่อนหมู่เลยแม่นบ่ โอ้ อาจารย์นักดนตรีก็ได้นะคะ กำลังใจ กำลังใจจากหัวหน้านะคะ จากบอสกับซอเด้อ นะคะพ่อ อาจารย์เงาะค่ะ อาจารย์เงาะ <laughs> มื้อรุ่นจั่งเอา ว่าซั้นเงินบ่พอว่าซั้น <laughs> เดี๋ยว อิหยังนั่น น้องเบียร์ อันนี้แจกแจกขวัญกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ บานี้ตอนนี้รู้สึกว่ายืนถ่ายคลิปอยู่นี่คือสิบ่ปลอดภัยนะคะ
เออลงไป
โอ้โห อาจารย์
แดกเล็กนี่
โอ้อาจารย์ได้ได้แล้วได้แล้ว
เร่งเร่งเร่งมือนี่สามร้อยโลเร็วเร็วเร็ว
อ่าเร่งเร่งเด้อเร่งเด้อ
แจกกันนั้น
<laughs>
อหย่าง
พอพอมาแจกตัง
แจกเอ๊ะแจกเนี่ย
เออาแจกเลยมาพ่อโอ้ยจากอีหยังก็ติ
เนาะ เป็นตานายครับดีครับเว้ย
<laughs> จะไม่ อ่า
จะมาดูอยู่แบบนี้
<laughs> เป็นตามาอยู่มั้ยค่ะ
แม่นอยู่
ว่ายังไงคะอาจารย์ อาจารย์ <laughs> มือคีย์บอร์ดคะ อาจารย์มือคีย์บอร์ดโสดเด้อพี่น้องแต่ว่าอกหักซุมือ <laughs> แม่นว่าเอา โสดอยู่แต่ว่าอกหักซุมือเนี่ยมันเป็นจังไดก็
อยู่ไสก็อกหัก
โอ้ยเนาะ
หัวหน้ามาเลยนางเอกวีรพงษ์คุณว่ามีอีกหนึ่งวัน
เออเอาเอา ข่าวใหม่บาดนี้มีนางเอกวิรพงษ์มาสั่น <laughs> โอเคค่ะพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวหนูยืนถ่ายคลิปตรงนี้เมื่อกี้เดี๋ยวมันจะบ่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นการ ขวางทางเพิ่นเฮ็ดงานนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ ว้าย <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
กูไม่ได้ถ่ายซ้ำ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ